สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเจนนะคะ เราอยู่ที่งาน Can Food Good Taste ค่ะ ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนั่นเองนะคะ นี่มองไปด้านหลังเลยจะเห็นเวทีค่ะ เวทีบักไงเลยค่ะทั้งหลังนะคะ มือนี้มือแรกสำหรับการเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกิจกรรมหลากหลายแห้งค่ะ Can Food Good Taste ของเรา นอกจากจะได้เจอนะคะกับศิลปินของเราวันนี้ค่ะ เออนุชาเดาฟ้าปินค่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน มืออื่นค่ะนะคะเจสเซตเตอร์ใครที่ชอบวงนี้เนี่ยต้องมาดูเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เขามากันเต็มวงนะคะ ส่วนวันสุดท้ายค่ะ จะได้เจอคอนเสิร์ตนะคะ OA นะคะ คู่แฝดของเรานั่นเองนะคะ3คอนเสิร์ตที่นี่ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะผู้ใดมักไผกับมาให้กำลังใจกันหลาย ๆ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกอยู่กับว่าเป็นหยังค่ะ เพราะตอนนี้ซาลงแล้วไก่สิเศร้าตกแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นฝนเศร้าตกก็ออกมาเจอกันอยู่นี่ได้สิได้เจอกับน้องเจนค่ะ แล้วก็จะมีพี่พิธีกรอีก 2 คนนะคะนั่นก็คือ พี่บุ๋มนะคะแล้วก็พี่อั๋นค่ะนะคะ ซึ่งจะเป็นพิธีกรอยู่บนเวทีมาวันนี้ในตรีมย้อนยุคนะคะ นี่ดูเกิบเลยพร้อมมากพายุมาเหรอไม่กลัวหรอกนะคะ <laughs> เราพร้อมสู้พายุค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่บอกว่าตอนนี้ยังออกมาดูไม่ได้ เพราะว่าฝนยังตกอยู่นะคะ ก็สามารถชมผ่านไลฟ์สดของเราได้ทาง Facebook นะคะ เข้าไปกดติดตามหรือก็เบิงผ่านไลฟ์สดนั่นแหละค่ะพอเบิงไลฟ์สดแล้วอ๋อฝนสิเศร้าตกเหรอตัวนี้ ฝนเศร้าตกเข้าก็ออกมาเบิงค่ะโตเป็นๆได้อยู่นี่เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาทักทายพิธีกรของเราได้เลย นอกจากจะได้เจอศิลปินที่คุณชื่นชอบแล้ว เขาก็ยังมีนี่กิจกรรม มีเชฟเป็นเซเลบเชฟนะคะ มาทำอาหารที่เป็นเมนูประจำท้องถิ่นที่อุทุมพรพิสัยของเราด้วย เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรจะต้องมาติดตามนะจ๊ะ ที่สำคัญค่ะ มีกิจกรรมอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ผู้ใดค่ะ มือวันหยุดเนาะมืออื่นก็หยุดนะคะวันอาทิตย์ก็หยุดแวะมานี่ได้เลย ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยค่ะนะคะฝนตกเบิงไหลสดอยู่บ้าน ฝนเศร้าตกมาเบิงค่ะ อยู่ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยอ่ะตอนนี้เราจะส่งไปขืนเวทีแล้วเจอกันบนเวทีนะคะ ชาวอุทุมพรบ๊ายบายค่ะ